โอเค สวัสดี ช่วงบ่ายวันจันทร์นะครับ ทุกคนก็ ผลสลากนะครับ ก็ได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือนะครับ เก้าสองสองหกศูนย์ห้านะครับ เลขบนตัวล่างก็ หนึ่งหกนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เลขบนล่างนะครับ ก็คือไม่เข้านะครับ งวดนี้ นะครับ มาเข้าเฉพาะเลขให้เลขวิ่งไปนะครับ ก็คือเลขห้านะครับ มันออกหกศูนย์ห้าใช่ไหมครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าใครไปเติมถูกกันหรือเปล่านะครับ ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ส่วนนะครับเลขตารางนะครับ ก็ มานะครับ ผลออก นะครับ ครับผลมันออกหกศูนย์ห้านะครับ ก็ มาสามตัวเลยนะครับ เลขตารางนะครับ ครับหกศูนย์ห้านะครับ ก็ มานะครับ ทั้งสามตัวเลยนะครับ เลขตารางครับ โอเค ก็ สูตร บนนะครับ ก็ จะมีเข้าอยู่สูตรที่สามนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ทางด้านหลักสิบ ส่วนทางด้านหลักหน่วยนะครับ ก็สูตรที่สาม นะครับ ที่เหลือนะครับ ก็คือผิดก็จะคัดออกนะครับ ส่วนสูตร ล่างนะครับ หลักหน่วย หลักทางด้านหลักสิบล่างนะครับ สูตรที่เข้านะครับ ก็ จะมีสูตร สอง สูตรสามนะครับ ส่วนทางด้านหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรที่เข้านะครับ ก็จะมี สูตรสามกับสูตรหก นะครับ ที่ยังเดินต่อ ก็ส่วนสูตรที่ ผิดนะครับ ผมก็จะคัดออก นะครับ ก็จะหาสูตรใหม่มา เพิ่มนะครับ โอเค ครับ โอเคนะทุกคน คลิปนี้ก็ มี เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ผมจะ คำนวณสูตรใหม่มาให้รับชมกันนะครับ ก็สวัสดีครับ